นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe ออกรายการดังๆต่างๆเลยอ่ะรายการละ 300,000 500,000 เนี่ยผมได้ประมาณ 500,000 บาท สัมภาษณ์โดยพิธีกรดัง คนก็เชื่อเดี๋ยวโอ้ยนะชีวิตกูจะเปลี่ยนแปลงเลย นะรับจำนวนจำกัดนะสอนวิธีการทำธุรกิจออนไลน์คุณจะได้รวยครับ นะปัจจุบันพวกเราก็ยากจนกันอยู่เราอยากรวยก็ไปเสียเงินให้89 99 บาทนะเริ่มต้นก็ถูกๆหน่อย นะครับคนยากคนจนหาเช้ากินข้าวก็หลงเชื่อไปเพราะว่าออกรายการดังนะครับแล้วเขาบอกว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โอ้โหจากยาจกจะกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนไม่ต้องทำอะไรครับแค่มานั่งฟังปุ๊บ นะเราจะสอนให้คุณเองว่าจะรวยอย่างไรสินค้าก็ไม่ต้องหาครับ ช่องทางก็ไม่ต้องหาครับเราจะบอกคุณเลยครับคุณไม่ต้องทำอะไรครับก็รวย นะครับไม่มีแล้วครับ นะการทำธุรกิจที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วรวยไม่มีนะครับมีแต่แชร์ลูกโซ่แล้วก็มิจฉาชีพเท่านั้นนี่ผมอยากจะฝาก ผ่านเครื่องมือการตลาดโซเชียลมีเดียโอ้โห ฟังแล้วแม่งโก้เลยกูนี่อยู่กับโซเชียลมีเดียมาตั้งนานเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีพี่น้องประชาชนติดตามอยู่2,500,000 คน กูยังไม่เคยชวนใครมาลงทุนเลย นะเพราะว่าถ้ากิจการไหนแม่งกำไรดีกูจะไปชวนพวกมึงมาลงทุนทำไม กูก็ทำซะเองดิครับ นะครับ ถ้าสมมติว่ามีธุรกิจอะไรดีเนี่ยผมไม่ชวนใครลงทุนหรอกครับพี่น้องครับเอาง่ายๆนะครับ นะคนนะครับไม่ใช่ควาย สมมติมีธุรกิจอะไรขายดิบขายดีผมก็ลงทุนทำเองหรือไม่ก็ไปกู้เงินมากู้เงินแบงก์ก็ได้เครดิตก็มี นะครับก็ทำเองแล้วก็รวยเพราะฉะนั้นที่บอกว่าโอ๊ยทำแล้วรวย ก็เลยอยากบอกต่อไม่มีแล้วครับ จำพี่เดนะ ผมทำคดีแชร์ลูกโซ่มาหลายคดีแล้วตั้งในอดีตจนปัจจุบันจะบอกกันนะไอ้ทำแล้วรวยจึงบอกต่อไม่มีครับ ไม่มี ทำแล้วรวยมันก็ทำคนเดียวเช่นอย่างเจ้าสัวเนี่ยร้านสะดวกซื้อ บริษัทน้ำมันพลังงาน นะครับนะเหล้าเบียร์เงี้ย เป็นไงเขาชวนใครมาลงทุนไม่มีแล้วครับ เจ้าสัวก็รวยคนเดียว อะไรถ้าแม่งกำไรเยอะนะมันทำคนเดียวเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยเปิดสาขาไปทั่วประเทศเนี่ยตามซอกตามซอยหมู่บ้านแม่งเขาจะเข้าไปตั้งแล้วของไม่มีหรอกครับจะชวนคนมาลงทุน ชวนมาลงทุนก็อย่างมากมาซื้อแฟรนไชส์พอซื้อแฟรนไชส์สักพักนึงปล่อยให้แม่งทำไปเดี๋ยวสักพักแม่งก็มาตั้งร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามของคนที่ซื้อแฟรนไชส์เดี๋ยวแม่งก็เจ๊ง พี่น้องประชาชนเชื่อพี่เดนะพี่เดอาจจะเป็นคนปากหมา เป็นคนกวนตีน เป็นคนเอะอะโวยวายอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพี่เดไม่เคยหลอกลวงประชาชน นี่คือข้อดีของกูนะคือกูไม่เคยหลอกลวงประชาชน เพราะฉะนั้นใครติดตามรายการกูนะบางคนอาจไม่ชอบปากพี่เดกวนตีนอะไรต่างนะแต่กูไม่เคยหลอกลวงประชาชนนะกูไม่เคยชวนใครลงทุนเลยจำไว้เลยนะอะไรถ้ามันกำไรดีนะ ไม่มีใครชวนลงทุนหรอก นะเนี่ยยกตัวอย่างเจ้าสัวเนี่ยเบียร์เหล้าเนี่ยขายเบียร์ขายเหล้ามันชวนใครลงทุนแม่งทำอยู่คนเดียวทุกวันเนี่ยผูกขาด พลังงานเนี่ยโรงงานผลิตไฟฟ้ามันชวนใครลงทุนไม่มีมันก็ไปกู้เงินดิ กู้เงินจากแบงก์ก็ได้นะหรือจะไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ นะครับ มันจะไม่มีชวนใครมาลงทุนแล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเลย ขายหุ้นในตลาด นะครับจำไว้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้ามีดารานักร้องด็อกเตอร์มาชวนลงทุน นะครับคนดังๆทั้งหลายเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ย นะอ้างความเป็นคนใหญ่คนโตคนดังนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยชวนลงทุนอันนั้นและบอกว่ากำไรดีอันนั้นคือการหลอกลวงประชาชนทั้งสิ้นไม่มีแล้วครับ แฟนชายอะไรต่างๆที่ไปออกรายการโหนกระแสเห็นไหมพอออกมาปุ๊บเนี่ยเชฟเชิฟอะไรต่างๆอู้ดีครับซื้อแฟรนไชส์ปรากฏว่าอะไรเจ๊ง ไม่มีตังค์จ่ายไปไง ไปโกงเพชรของแฟนคลับโดนจับไปแล้วยอมรับครับหมุนไม่ทัน นะครับมันไม่มีหรอกครับ ไอ้กิจการอะไรที่ขายแฟรนไชส์นะถ้ามันรวยมันจะขายทำไมล่ะไม่ขายหรอกครับมันทำเอง ไอ้ที่ขายแฟรนไชส์ก็แสดงว่าอะไรอ่ะ มันอยากขยายกิจการมันอยากได้เงินค่าแฟรนไชส์ นะครับและหนึ่งอยากได้เงินค่าแฟรนไชส์สอง ไอ้คนที่ซื้อไปก็กลายเป็นลูกค้าที่ระบายสินค้ามันแค่นั้นเนี่ยไม่มีหรอกชิบหายทุกรายผมทำคดีแฟรนไชส์มาหลายนะคนที่ซื้อมาเจ๊งทุกราย ขนาดพวกที่ไปไอ้แฟรนไชส์ขายไก่ทุ่งไก่ทอดขายอะไรต่างๆในปั๊มน้ำมันยังเจ๊งเลย นะคนที่ซื้อแฟรนไชส์ก็คือคนที่ นะถูกหลอก นะครับเอาสินค้าของเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยไปขายเป็นลูกค้าแล้วไปขายต่อและตัวเองได้สองต่อคือหนึ่งค่าแฟรนไชส์กับอะไรนะ เรียกอะไร หนึ่งได้ค่าแฟรนไชส์สองขายสินค้าได้ นะครับมันคือการหลอกลวงทั้งนั้นในส่วนใหญ่เชื่อพี่เดเชื่อกูทำคดีมาหลายคดีแล้ว นะกูอาจจะเป็นคนกวนตีนปากหมานะแต่กูตรงไปตรงมานะครับนะกูตรงไปตรงมาแล้วกูไม่ชวนใครลงทุนหรอกเพราะว่าถ้าอันไหนกำไรดีนะกูทำเองนะ นะครับ นะครับนี่ครับรายงานข่าวจากข่าวสด หนุ่มกรรชัยจ่อแฉบริษัทขายตรงใช้ดาราตัวท็อปร่วมงานเห็นนะ เอาตัวท็อปเลยอ่ะ จ่ายเต็มที่เอาไปเลยมึงเอาไปล้านสองล้านเลยนะช่วยมาหลอกลวงประชาชนให้กูหน่อย นะครับเพราะมันมั่นใจว่าอ่ะกูจ่ายมึงล้านนึง นะครับแล้วมึงช่วยมาหลอกประชาชนหน่อยเดี๋ยวกูให้มึงทำคลิปทำอะไรก็ว่าไป นะครับนะเสียไปล้านสองล้าน5 ล้านไป นะครับหลังจากนั้นก็ไปไงไปหลอกได้เป็นร้อยล้านพันล้าน ใช้ดาราตัวท็อปร่วมงานชักชวน ไปชักชวนประชาชนและขายฝันแบบฝันกลางวัน นะครับนะหลอกฝันไปเพราะว่าคนยากคนจนมันการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมันน้อยมาก เพราะคนยากคนจนก็ส่วนใหญ่ติดตามรายการตลกรายการเพลง นะดูอะไรที่มันตลกโปกฮาไม่ได้ดูรายการที่มีสาระแบบรายการพี่เด แต่ถ้าเกิดเป็น FC พี่เดแล้วเนี่ยโอกาสจะเป็น นะครับนะถ้าเป็น FC พี่เดเนี่ยโอกาสจะโดนพวกนี้หลอกมีน้อยอันนี้บอกเลย นะครับนะจะมีน้อยมากเดี๋ยวสักครู่นะครับมันนะมันสัญญาณแม่งก็ไม่ค่อยดี เพราะ FC พี่เดพี่พูดพี่เดพูดทุกวันอย่าไปหลงเชื่อไม่มีหายหรอกกำไรดีผลตอบแทนสูง นะพรรคพวกผมนี่ก็ไปลงทุนไปเชื่อด็อกเตอร์นะเขาบอกว่าลงทุน100 ล้านปีหนึ่งปลูกพืชผลทางการเกษตรเขาอ้างมหาลัยนะครับลงทุนปรากฏว่าอะไร100 ล้าน แล้วปีหนึ่งจะได้รายได้180 ล้านปรากฏ ไปไม่รอดครับ จะต้องไปขึ้นสงขึ้นศาลกันพรรคพวกผมก็เดือดร้อนไปนี่เล่าให้ฟังนะเขาก็อาศัยความเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์เป็นอะไรต่างๆนะอ้างชื่อมหาลัย นะครับนะเนี่ยต้องระวังนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยขายฝันเนี่ย ชวนลงทุนกำไรดีไม่มีนะครับมีแต่มิจฉาชีพครับมิจฉาชีพในรูปด็อกเตอร์ครูบาอาจารย์ดาราคนดัง เยอะแยะ แม้กระทั่งในคนในวงการผมก็มีนะ เที่ยวไปลงทุนนั่นลงนี่อะไรก็มีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวนี้มันมีทุกอาชีพ นะครับต้องระวังนะ แต่ผมจำไว้เลยนะครับผมมาจัดรายการไม่ชวนใครลงทุนนะไม่มีอะไรขายนะครับ มีแต่หำอย่างเดียว แล้วก็ไม่รับบริจาคไม่รับเงินอะไรต่างนะครับไม่มีนะผม นะครับนะรับแต่ไวน์นะวันๆนี่แม่ง ไวน์ทุกวันอ่ะวันละขวด2 ขวดบางวันก็เป็นลังเนี่ยนะ เนี่ยนะครับค่าจ้างผมในการไลฟ์สดนี่คือไวน์อย่างเดียวคนรักผมก็หิ้วมาเมื่อวานนี้หิ้วหลายขวดเนี่ย ก็กราบขอบพระคุณที่เอาไวน์มาให้พี่เด นะชีวิตผมมีแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรชีวิตนี้เพื่อไวน์ แล้วก็อยากมีชีวิตก็เพื่อหมา4 ตัวเฮงไลท์ แล้วก็โชคดีนะครับชีวิตผมอยู่เพื่อหมานะครับผมไม่อยู่เพื่อใคร นะครับครอบครัวผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะแม่แก่แล้ว85 86แล้วแกก็ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ยังไงผมก็61 62แล้ว เพราะชีวิตนี้ไม่ต้องการเป็นสสนักการเมืองไม่ต้องการอะไรฮะอยากเป็นปากเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเอาความเดือดร้อนของประชาชนแจ้งรัฐบาลแจ้งหน่วยงานของรัฐ ให้มันทำหน้าที่เพราะคุณเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองกินเงินเดือนจากภาษีไม่ใช่นั่งเฉยปล่อยให้คนหลอกลวงประชาชนเต็มโซเชียลไปหมดเลยอะแพทองธารว่าไง นะอย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาดูแท็บเล็ตอยู่ไปดูซิประชาชนก็โดนหลอกลวงเนี่ยขยับหน่อย ออกมาดูออกมาเต้นหน่อยน้ำท่วมไปดูหน่อย เนี่ยคนเชียงใหม่เนี่ยน่าสงสารลำบากนะครับไม่เห็นมีข้าราชการอะไรยังไงไปช่วยเหลือเลยลำบากอ่ะเขาบ่นกันเต็มที่ นะครับก็ฝากคุณหนุ่มกรรชัยนะครับเนี่ยบริษัทขายตรงเนี่ยใช้ดาราระดับตัวท็อปเลย ร่วมงานชักชวนขายฝันหลอกลวงคนร้องเรียนเพียบเอาไงดี พี่หนุ่ม นะครับ นะครับ นะนอกนั้นเขาก็เผยแพร่นะครับ นะผู้บริหารระดับสูงสคบ นะครับมอบรางวัลให้กับบริษัทขายตรงที่กำลังถูกกล่าวหาว่าเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ย นะครับนะเนี่ยครับนั่งยิ้มหวานเลยนะอย่างนี้เองร้องเรียนสคบไปก็เฉยเพราะว่าคุณยังไปมอบโล่ให้เขาเลยอ่ะ คุณยังมอบโล่ให้เขาล่ะ แล้วคุณจะกล้าตรวจสอบเขาไหมล่ะนะ แล้วคุณไม่พบเห็นความผิดปกตินะ ตอนที่เขามาขออนุญาตเนี่ย ว่าวิธีการขายตรงตลาดแบบตรงเนี่ยเขาจะทำยังไงเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วเขาทำแบบนั้นหรือเปล่าอ่ะนะคุณทำไงนะครับ ไม่รู้จะว่าไง นะครับเนี่ยดูความคิดเห็นของผู้เสียหายนะ ผู้เสียหายที่มาขอความช่วยเหลือทางสื่อ เป็นกระบอกเสียงแต่ปรากฏว่าตอนนี้ไปติดต่อลับหลังเพื่อขอแค่เงินคืนผ่านแม่ทีมบางคนแล้วก็เงียบ ถ้าจะเห็นแก่ตัวแล้วก็แล้วแต่คุณแก๊งพวกนี้ก็จะทำอาชีพนี้ต่อไปไม่จบไม่สิ้น สื่อบางสำนักก็เคยได้เงินจากแก๊งนี้ ก็สื่อมวลชนเนี่ย นะก็รับจ้างรับเงิน 300,000 500,000 แล้วครับพาเขาไปออกรายการแล้วก็ช่วยปั้นช่วยพุยบิ้วนะครับคนดังๆเยอะๆนะครับพิธีกรนี่แม่งตัวดีเลย นะเอาแม่ตั๊กไปออกรายการเอาไอ้บริษัทขายตรงออนไลน์ที่กำลังเป็นข่าวไปออกรายการเยอะแยะนะครับ และบางรายการจ่ายที 700,000 ล้านนะครับ เพราะมีคนติดตามเยอะครับแล้วก็ช่วยแล้ว เล่าชีวิตประวัติเป็นยังไงยากจนสู้ชีวิตเป็นคนที่สู้ชีวิตอะไรต่างๆชอบทำบุญอะไรต่างๆนะพวกนี้คือรับจ้าง โปรโมท นะ คนที่ จะไปหลอกไปลวงประชาชนหรือเปล่ากูไม่รู้